ครับเรามาดู การเดือดของมอคค่านะครับ อันนี้เป็นเครื่องจีนนะครับ เครื่องลุง อิตาลียังไม่มีปัญญาซื้อนะครับ เอาเครื่องจีนไปก่อน ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ทนได้อยู่ ระมัดระวังรักษาความสะอาดรักษา วินัยการใช้ก็จะใช้ได้นานอยู่นะครับ คิมมาอาจจะไม่ออกมาเยอะ แต่ว่าก็มีให้เห็นอยู่นะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่สำหรับการ ทำ ต้มแบบ Moka Pot นะครับ Moka Pot ก็เป็นการต้มแบบอิตาลีนะครับ ก็ได้เนื้อได้ช็อตของกาแฟแบบเน้นๆเลยนะครับ รสชาติความหอมความ นัวทุกอย่างเต็มที่เลย เพราะว่า เป็นเครื่องลักษณะของการดันในน้ำแบบเครื่องสมัยใหม่นี่แหละครับ แต่ก็ได้ทุกอย่างเต็มที่กับการต้มนะครับ ถือว่าเป็น <coughs> การต้มที่ แบบอิตาลีที่โอเคอยู่สำหรับคนที่ชอบ จะไป slow life แล้วก็ไปในที่ต่างๆนะครับ มีเครื่องถ้า ไปในที่ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้เตาแก๊สครับ แต่ถ้ามีไฟฟ้าก็ใช้เตาไฟฟ้าก็ได้ ก็ ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 นาทีสำหรับที่กาแฟจะเดือดนะครับ ตอนนี้เสียงมาแล้วครับ เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วนะครับ เสียงมาแล้ว อ้าว กาแฟมาแล้วครับ กาแฟมาแล้วนะครับ กาแฟมาแล้ว ครับ ฟองก็ค่อยออกมานะครับ เห็นไหมครับ ค่อยออกมานะครับ ขิมมาก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ เครื่องเจียน <coughs> เครื่องจีนก็มีเหมือนกันนะครับ อันเดียวกันนะครับ ขิมมาก็มาเหมือนกันนะครับ โอเคครับ นะครับ โอเคนะครับเนาะ ได้ใจครับ ได้ใจไหมครับ โอเคนะครับเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับ นะครับ ก็ เครื่องจีนก็ใช้ได้ดีอยู่ครับ แต่ว่าก็จะให้เต็มร้อยแบบ เครื่องอิตาลี ของลุงนะครับ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ใช้แค่ขัดได้อยู่นะครับ รู้จัก ตั้งเวลา รู้จักที่จะพอเหมาะพอควร ก็จะได้ รสชาติกาแฟในลักษณะเดียวกันนะครับ Moka Pot ถือว่าเป็นการต้มที่ ได้ช็อตของกาแฟเต็มที่นะครับ เต็มรูปแบบเลยนะครับ ทั้งกลิ่นไอ ทั้งตัวกาแฟ ทั้งรสกาแฟ ทั้ง ความหอม ทั้งการ เนื้อกาแฟทั้งหมดนะครับ เข้ามาสู่เตาอย่าง เต็มที่ 100% เลย อร่อยมาก นะครับ ช็อตไหนก็เหมือนกันนะครับ ใครจะเอาคั่วเข้ม คั่วกลาง คั่วกลางค่อนเข้ม หรือคั่วอ่อน ก็จะมาได้ step เดียวกันนะครับ เราจะได้อยู่ประมาณช็อตหนึ่งนะครับ ของผมนี่เป็น3 cup นะครับ ก็จะได้ประมาณ3แก้ว นะครับ ช็อต3แก้วนะฮะ ก็จะพอดีกับการทานกับเพื่อน2คน นะครับ <coughs> เหมาะมากครับสำหรับที่จะไปปิกนิกหรือไปที่ไหน ที่เราจะไปกัน ในช่วงของปีใหม่ หรือช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ไปกันได้ก็มีหม้อต้ม มีกาแฟคั่ว มีเครื่องบด มีถ้า ที่ต้องเราไปมีไฟฟ้าเราก็ใช้เตาไฟฟ้าได้ แต่ว่าถ้าเราไม่มีเตาไฟฟ้าเราก็ใช้เตาแก๊สนะครับ เตรียมให้พร้อมแล้วก็จะ ไปได้สนุกสนานนะครับ เหมาะสมกับการพักผ่อนในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถือว่าเป็นสิ่งที่งดงามมากสำหรับเราที่จะเคลื่อนไป ในเร็ววันนะครับ สำหรับ การนำเสนอของการ ต้ม Moka Pot นะครับ ให้ดูก็ คงจะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ฝากไว้ว่า ถ้าสนใจยังไงก็ ติดตามได้นะครับ เรามีกาแฟคั่ว ยี่ห้อ Rugby Shop and Coffee Break นะครับ เป็นกาแฟจากบ้านปางม่วง ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปานนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ เป็นกาแฟที่ปลูกในพื้นที่อุทยาน แจ้ซ้อนนะครับ แล้วก็เป็นของชนเผ่าละฮูนะครับ ที่ทำกาแฟมาได้นานพอสมควรนะครับ การคั่วก็คั่วอย่างสุดฝีมือเลยนะครับ รับประทานได้ อร่อยอร่อย ผมเป็น คนชอบดื่มกาแฟก็บอกได้เลยว่าไม่แตกต่างจาก พื้นที่กาแฟที่ทำกาแฟที่โด่งดังหลายๆที่นะครับ ใกล้เคียงกันมาก แล้วก็มีรสชาติที่เฉพาะพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าปลูกอยู่ภายใต้ร่มไม้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็อยู่ในอุทยานแห่งชาตินะครับ อยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติ เป็นพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์พอสมควร เพราะนั้นเนี่ยแร่ธาตุแล้วก็ พันไม้ต่างๆ ก็จะทำให้กาแฟของเรามีคุณภาพที่เฉพาะพอสมควรเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับช็อตนี้ สำหรับ การนำเสนอตอนนี้นะครับ Rugby Shop and Coffee Break ขอลำลาท่านก่อนนะครับ สวัสดีครับ